สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับจะมีการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ซึ่งตอนนี้เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ เย็นนี้เป็นการพบกันระหว่างออสเตรเลีย พบกับซาอุดิอาระเบีย ในนัดชิงชนะเลิศ ใน ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งนะครับจะแข่งขันกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามกีฬากลางเปาอัน สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ ซึ่งทั้งสองทีมนะครับได้ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมตลอดทัวร์นาเมนต์ออสเตรเลียนะครับเพิ่งจะโชว์ฟอร์มแกร่งด้วยการ ใช้เกมรุกอย่างดุดันโค่นเต็งแชมป์อย่างทีมชาติญี่ปุ่นไปได้นะครับ ส่วนซาอุดิอาระเบียนะครับมีเกมรับที่เหนียวแน่นและการเล่นที่เป็นระบบ ก็เพิ่งจะคว่ำเกาหลีใต้ในรอบรองชนะเลิศมาด้วยจุดโทษ สามประตูต่อสองนะครับ ถือว่าเป็นการเข้าชิงชนะเลิศครั้งแรก ของซาอุดิอาระเบียในรุ่น ยู ยี่สิบ เกมนี้ครับน่าสนใจตรงทั้งสองทีมเลยทั้งออสเตรเลีย แล้วก็ซาอุดิอาระเบีย รุ่นนี้เป็นรุ่น ยู ยี่สิบ ครับถ้าเรามองดูถึง ยู สิบเจ็ด ที่เรากำลังจะแข่งในเดือนเมษายนเนี่ย ซาอุดิอาระเบียอยู่ในกลุ่มเราครับ เรามองว่าซาอุดิอาระเบียไม่แข็งแกร่งนักแต่ครั้ง ต่อไปเนี่ยที่ ยู สิบเจ็ด เราจะไปเจอเนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพนะครับและในรุ่น ยู ยี่สิบ เขาเนี่ย เขาสามารถผ่านเกาหลีมาได้นะครับด้วยเกมรับที่เหนียวแน่น และผมคิดว่า ยู สิบเจ็ด เขาคงไม่น้อยหน้าครับที่จะเจอกับเราส่วนออสเตรเลียนะในรุ่น ยู สิบเจ็ด เขาจะอยู่กลุ่ม บี นะครับกลุ่มเดียวกันกับ เพื่อนบ้านเราก็คือเวียดนามในรุ่น ยู สิบเจ็ด นะครับเราก็ดูเพราะว่าออสเตรเลียชุดนี้เนี่ย ยู ยี่สิบ เนี่ยค่อนข้างจะดุดันมากนะครับสามารถเอาชนะญี่ปุ่นมาได้ก็ถือว่าสุดยอดครับสำหรับออสเตรเลียใน ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่ง สองพันยี่สิบสี่ เราจะเห็นทีมเยาวชน ยู สิบเจ็ด ยู สิบหก ของออสเตรเลียใช้ผู้เล่นภายในนะ แต่ว่าในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเมื่อ ก้าวเข้ามาสู่ทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียนะครับ เขาก็เรียกตัวผู้เล่นจากต่างชาติและตัวผู้เล่นที่สุดของเขาเข้ามาออสเตรเลียจึงกลายเป็นทีมที่ เป็นระดับโลกไปแล้วครับเท่าที่ผมดูในรุ่นเยาวชนนะรวมทั้งชุดใหญ่เขาก็ไม่ธรรมดาครับ ไปฟุตบอลโลกเป็นว่าเล่นครับสำหรับออสเตรเลีย ดังนั้นนะครับเย็นนี้การพบกันระหว่างซาอุดิอาระเบียกับออสเตรเลียเนี่ย มันก็พอจะจำลองภาพในรุ่น ยู สิบเจ็ด ที่เราจะเจอกับซาอุดิอาระเบียและเวียดนามมาเจอกับออสเตรเลียได้ครับคู่นี้น่าสนใจครับ จะทำการถ่ายทอดสดโดยช่อง YouTube บี จี Sport นะครับติดตามกันได้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมมีข่าวคราว ที่ฮือฮานะครับในย่านเอเชียของเราพอสมควรซึ่งถือว่าเป็นข่าวแปลกนะ สำหรับเกาหลีเหนือนะครับ โดยท่านประธานาธิบดีคิมจองอึนนะครับผู้นำแห่งเกาหลีเหนือ เขาจะอนุญาตนะครับให้ทีวีภายในประเทศเกาหลีเหนือเขาถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกครับ ของอังกฤษ คือเมื่อก่อนเนี่ยนะครับคนชาวเกาหลีจะไม่สามารถดูอะไรที่เป็นเกมกีฬาเป็นเพลง หรือว่าเป็นสิ่งต่างๆที่ถือว่าเป็นวัฒนธรรมของต่างชาติได้เลยครับ จะได้ดูเฉพาะข้อมูลและก็การผลิตรายการภายในประเทศเกาหลีเหนือเท่านั้น แต่ครั้งนี้ครับ รู้สึกว่าทางท่านประธานาธิบดีคิมจองอึนเนี่ยต้องการส่งเสริมฟุตบอลภายในประเทศ สร้างแรงบันดาลใจและอยากจะให้เยาวชน ได้เรียนรู้นะครับว่าฟุตบอลทุกวันนี้เขาเล่นไปถึงไหนแทคนิคเทคนิคไปถึงไหนกันแล้วนะครับ ก็เลยจะให้อนุญาตนะให้มีการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเกาหลีเหนือเลยนะครับ โดยนะครับการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกนี่จะมี นะครับกฎเหล็กอยู่ห้าข้อ ซึ่งเกาหลีเหนือจะห้ามไว้นะครับ คือข้อหนึ่งนะครับ จะไม่มีการถ่ายทอดสด นะครับ แบบเรียวเหมือนเป็นการรีเทปให้ดู ซึ่งนะครับในการแข่งขันเนี่ย เมื่อแข่งขันไปแล้วนะถ่ายทอดสดของเกาหลีเหนือเนี่ย จะต้องเอาเทปนั้นมาตัดต่อแล้วก็ฉายอีกครั้งหนึ่ง ถ่ายทอดสดมันเหมือนเป็นการถ่ายทอดแห้ง แห้งไม่พอครับมีการตัดต่อเส้นด้วย นะครับข้อที่สองนะครับแมตช์ การแข่งขันในแต่ละคู่ของพรีเมียร์ลีกเนี่ย จะมีการฉายให้ดูนะอย่าว่าถ่ายทอดสดเลยเป็นเวลาหกสิบนาทีไม่เต็มเก้าสิบนาทีเพราะว่ามันมีการตัดต่อครับ หมายความว่าแมตช์หนึ่งจะดูแค่หกสิบนาทีส่วน น่าจะเผื่อๆไว้สักยี่สิบสามสิบนาทีในการตัดทิ้งอะฮะ อะไรที่มันเป็นข้อกำหนดที่มันผิดกฎของเกาหลีเหนือเขาจะตัดภาพทิ้งตัดต่อเสร็จขึ้นจะฉายให้ดู ข้อที่สามครับ ป้ายโฆษณาข้างสนามหรือว่าป้ายอะไรก็ตามแต่ นะครับที่เป็นภาษาต่างประเทศ หรือเป็นผลิตภัณฑ์อะไรต่างประเทศเนี่ย จะถูกนะครับใช้กราฟิกในการเปลี่ยนเป็นภาษาเกาหลีเหนือทั้งหมด นะครับ และข้อสี่จะต้องไม่มีการโปรโมทนักเตะเกาหลีใต้เด็ดขาด นะครับอย่างซนเฮงมินเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้เห็นเลยครับ คือเขาจะตัดภาพนักเตะเกาหลีใต้ออกให้หมดในพรีเมียร์ลีก นะครับ แล้วข้อที่ห้าครับ จะลบการโปรโมทเรื่อง แอล จี บี ทั้งหมด นะครับรู้สึกนะครับในค่ายคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาจะต่อต้านเรื่อง แอล จี บี ที คิว มาก ซึ่งอาจจะเป็น แนวโน้มนะครับในการ ดำรงสังคมในลักษณะแบบนี้นะครับใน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 ค่ายของสังคมนิยมเขา ก็นี่แหละครับเป็นเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดนะครั้งนี้เปิดโลกทัศน์ของ ประชาชนชาวเกาหลีเหนือด้วยการให้ชมพรีเมียร์ลีกได้แต่ก็มีกฎบังคับกฎข้อห้ามเยอะไปหมดครับ และตามกระแสข่าวภายในนะครับท่านประธานาธิบดีคิมจองอึนของเกาหลีเหนือเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแฟนบอลของแมนยูนะครับก็ถือว่าคิมจองอึนเนี่ยแอบดูแมนยูนะครับแต่ไม่ให้ประชาชนดูแล้วแหละ แล้วก็เขายังเป็นเพื่อนซี้กับเดนิส ลอตแมนนะครับอดีตนักบาสเกตบอล ชื่อดังครับของชิคาโกบูลของ ยู เอส เอ นะครับ ก็ถือว่านะครับ ทางเกาหลีเหนือเนี่ยได้เปิดโอกาสนะครับให้ประชาชนได้รับชมกีฬาต่างประเทศซึ่งมีความสำคัญต่อพัฒนาการของเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นี่ครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ถ้าเกิดว่า ในสิ่งที่กำลังดำรงอยู่เนี่ยมันดีจริงนะ ก็ควรจะเปิดโอกาสหรือเปิดเสรีให้ชมได้เพราะว่าการกีฬายังไงก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยครับ แต่ผมคิดว่านะในมุมมองเกาหลีเหนือเนี่ยเขาต้องการความเป็นเลิศคือเขาต้องการให้เด็กเขาเนี่ยได้แชมป์ โดยที่เขาจะต้องตัดสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นพิษเป็นภัยต่อประเทศเข้าออก ห้าข้อเนี่ยอย่าว่าถ่ายทอดสดเลยครับผมผมมองดูแล้วมันเป็นการถ่ายถ่ายทอดแห้งครับแห้งไม่พอยังตัดทิ้งอีก คือจะไม่ไม่ได้มองเห็นอย่างอื่นเลยในบรรยากาศที่คือ passion มันได้ไม่เต็มหรอกครับฟุตบอลบนโลกใบนี้มันมีทั้งการเชียร์ มันมีทั้งหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกี่ยวเนื่องกับ passion ของนักเตะในการเล่นในเกมทุกวันนี้เราจะให้เด็กไปดูแต่ นะครับ speed บอลดูแต่เทคนิคอย่างเดียวไม่ได้หรอกครับ การลงแข่งขันเนี่ยผมคิดว่านะอย่าง มีเพื่อนมาคอมเมนต์นะครับบอกว่าเกาหลีเหนือชอบใช้นักเตะที่มีอายุเกินในรุ่นเยาวชนทำให้เยาวชนเขาเก่ง ไอ้เรื่องนี้ก็ ก็ผมเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะมันมันพิสูจน์ยังไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับผมคิดว่าอย่างนี้นะ ว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเขาใช้วิธีการในการ ซ้อมอย่างหนักแล้วก็มีความฟิตทุ่มเทจิตใจนะครับ คือถ้าเราดูประเทศนะครับเกาหลีเหนือเนี่ยการเป็นทหารหรือการรับใช้ชาติเข้ามาเป็นระดับหนึ่งครับ ถ้าเราย้อนมองมาสู่ฟุตบอลภายในของเราตรงจุดนี้เนี่ย ในข้อดีมันก็มีข้อเสียในข้อเสียมันมีข้อดีครับ เพราะว่ามีเพื่อนนะครับมาคอมเมนต์ผมเมื่อน่าจะเป็นเดือนที่แล้วนะ บอกว่าเขามีเพื่อนทำงานนะครับเป็นคนญี่ปุ่น เขาก็ถามว่านักเตะญี่ปุ่นเป็นอย่างไรบ้างแล้วรู้สึกยังไงเกี่ยวข้องกับนักเตะไทย นะครับ คือญี่ปุ่นเขาก็ตอบว่าปกติแล้วชาวญี่ปุ่นเมื่อได้ติดทีมชาติจะถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับในการรับใช้ชาติจินตนาการได้ก็เหมือนการรับใช้ชาติด้วยการเป็นทหารนี่แหละ นะครับเพราะว่าเราภักดีต่อประเทศนี้เรา สละความสุขส่วนตัวหรือว่ากิจการส่วนตัวมาเพื่อรับใช้ชาติในการเล่น เนี่ยเป็นยังเป็นอุดมคติของชาวญี่ปุ่นนะครับในการรับใช้ชาติในการเล่น หันมามองครับ หันมามองนักกีฬาไทย ซึ่งก็มีส่วนหนึ่งนะก็ไม่ถึงว่าทั้งหมด นะครับก็มีส่วนหนึ่งที่ ดูฟอร์มการเล่นกับทีมชาติเนี่ยรู้สึกมันจะ drop ลง drop ลงเหมือนไม่มีแรงบันดาลใจเหมือนไม่สู้อะ แต่พอเล่นใน ลีกหรือว่าในทีมที่มีผลประโยชน์รายได้แล้วเนี่ย นะครับเพื่ออนาคตทำมาหากินเนี่ยจะจะเล่นเต็มร้อยเต็มล้าน นะครับวิ่งสู้ฟัดเต็มที่ แต่พอมารับใช้ชาติจะเป็นลักษณะที่น่าผิดหวังพอสมควรก็มีครับไม่ใช่ไม่มีเท่าที่เราเห็นมา ตรงจุดนี้มันต้องผ่านไปครับยุคมันต้องเปลี่ยนใหม่ นะครับสปิริตแห่งการกีฬานะนักเตะอย่าง ซนฮึงมินนะครับนักเตะอย่าง อีคังอินของเกาหลีใต้นี่นะครับนักเตะหลายๆคนของญี่ปุ่นนะครับคารุมิโตมะนะครับหลายๆคนเขามาเล่นให้ทีมชาติเขาเนี่ยเขาเล่นเต็มที่ครับฟอร์มเขาเนี่ยดีเผลอๆนะเขากลับมาเล่นในทีมชาติเขาฟอร์มเขาดีกว่าอยู่ในลีกอีก เพราะอะไรครับเพราะถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตระดับความคิดนี่มันต่างจริงๆนะ นะครับ คนไทยเราเนี่ยจะต้องเลิกมิติการทำมาหากินไปได้แล้วครับ เราจะต้องยกระดับเขาเรียกว่าเกรดและศักดิ์ศรีของวิธีคิดของเราขึ้นมา เราเล่นในชาติเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีอย่างยิ่ง นะครับ มันจะดีมากถ้าเกิดเราเล่นได้ทั้งลีกอย่างยอดเยี่ยมเราเล่นได้ทั้งทีมชาติอย่างยอดเยี่ยมเนี่ยผมถือว่าสุดยอดก็คือทำมาหากินนะได้เงินได้ทอง นะครับร่ำรวยจากการเป็นนักเตะค้าแข้ง แล้วก็ยังมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในการเป็นนักเตะชั้นยอดของทีมชาติ ตรงนี้ต่างหากครับ ที่เป็นสิ่งที่ควบคู่กัน แต่สำหรับเกาหลีเหนือนะในการถ่ายทอดสดเนี่ย เด็กๆเขามี passion ในการรับใช้ชาติอยู่แล้วครับ เพียงสิ่งหนึ่งที่เด็กเกาหลีเหนือเนี่ย ยังไม่มีพูดง่ายๆว่าเขายังไม่สัมผัสก็คือการค้าแข้ง การค้าแข้งมันมันก็คือการทำงานนะทำงานในในในลีกในสโมสรต่างๆเนี่ย จะเห็นได้ว่านะครับเกาหลีเหนือเนี่ยเขาห้ามแม้กระทั่ง ประชากรเขาออกนอกประเทศ กลัวจะไปซับกับโลกเสรี ดังนั้นนะครับ ในแง่ของการกีฬานี่นะครับ นักเตะจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนักเตะนะครับที่ที่เราไปค้าแข้งนะในต่างประเทศ เราจะเห็นว่าเวียดนามเองเนี่ยก็มีลักษณะสังคมนิยมเหมือนกันเนี่ยมีปัญหามากครับในการปรับตัวในการไปค้าแข้งต่างประเทศ ร่วมกับทีมอื่น ร่วมกับเพื่อนร่วมทีม ทัศนคติต่างๆนี่ไปไม่ได้ครับกับโลกเสรีทำให้เกิดความยากลำบากนะ ซึ่งจริงๆทางรัสเซียทางยุโรปตะวันออกเขามีปัญหาเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะเปิด open มากกว่ามากกว่าทางเกาหลี แล้วก็เวียดนามที่จริงแล้วก็เป็นประเทศที่เปิดพอสมควร แต่มันก็ยังมีเชื้อในลักษณะนี้แหละครับว่ามันมีอคติ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ปิดกั้น ผมคิดว่านะสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกาหลีเหนือเนี่ยอนุญาตให้ถ่ายทอดพรีเมียร์ลีกได้ ก็เพราะนะครับท่านประธานาธิบดีเป็นคนที่เปิดนะเป็นคนรุ่นใหม่ อ่ามีอย่างที่ผมพูดแล้วครับเป็นแฟนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะในพรีเมียร์ลีก แล้วยังมีเพื่อนนะครับเป็นสตาร์ใน เอ็น บี เอ อีก สิ่งเหล่านี้แหละครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่ สักหน่อยหนึ่งก็คงจะเริ่มเปิดขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับประเทศเหล่านี้รวมทั้งนะครับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติเกาหลีเหนือคว้าแชมป์โลกเลยนะครับ เป็นแชมป์โลกหญิงอายุไม่เกินสิบเจ็ดปี ก็ถือว่าเป็นการ คว้าแชมป์โลกที่เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีที่ชาวเกาหลีเหนือทั้งประเทศภูมิใจนะครับ โดยนะครับเขาสามารถคว้าแชมป์โลกได้ที่โดมินิกันนะครับหลังจากที่สามารถชนะการดวลจุดโทษทีมชาติสเปนไปได้สี่ประตูต่อสาม นะครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะในการคว้าแชมป์โลกในรุ่น ยู สิบเจ็ด ปีประเภทหญิงของทีมชาติเกาหลีเหนือผมก็หวังลึกๆนะครับว่าอยากจะให้ชาติที่เป็นสังคมนิยมอย่างเกาหลีเหนือหรือหลายประเทศเนี่ย ค่อยๆเปิดประเทศครับ ค่อยๆเปิดประเทศแล้วก็มามีมิตรภาพผมคิดว่า สื่อกลางสื่อเชื่อมโยงอย่างกีฬาเนี่ยนี่แหละครับคือสุดยอดตั้งแต่กีฬาโอลิมปิกมีมาบนโลกใบนี้นะก็เพื่อมิตรภาพเพื่อสันติภาพครับ เราก็ผมคิดว่านะเป็นสิ่งที่ดีนะที่เกาหลีเหนือเริ่มถ่ายทอดพรีเมียร์ลีก และผมคิดว่าเกาหลีเหนือจะค่อยๆเปิดประเทศขึ้นเรื่อยๆตรงนี้เป็นความหวังที่ค่อนข้างจะเลื่อนลอยของผมนะแต่อย่างน้อยมีหน่อยก็ดีครับสำหรับเรื่องแบบนี้ครับ
สอง พันยี่สิบสี่ปีทองฟุตบอลไทยศักราชยุคใหม่ฟุตบอลไทยที่เป็นเวหัวใจศรัทธามาดามแป้งนักฟุตบอลลงแข่งหัวใจยุคใหม่ก้าวไกลในแพ้ชันชีอีเชียนชันแท็กติกเข้าขั้นสากลระเบิดไกลในผลงานมาตรฐานฟุตบอลไทย เฮราวันไกเฮเจ้ายุงเทพรักสันแดนสุรินทร์ถึงระดาข้ามประเทศโอลิมปิกลียงกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาราวันตัวของจริงมาถึงซิลวาเม็กซิที่ได้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าหมูฝีเท้าของขันนครสวรรค์เมืองมาดาไทยลอก็มายศกรบุรพาชุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แค่เล่นเรื่องธนกิจเชิงใจสักธรรมดาสักที่ไหนปรเมศละอองดีเพียรและสวัสดิ์ชัยวัฒนมาแต่นพลบุพาประชาศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังปลักเราเกรงยังไกลฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน Thai football ช้างศึก D N A Thai warrior grandchildren of grandparents fighting hard fate everyone knows fighters from Thailand. Football tactics, long-lasting prestige. Thai football standards, famous in Asia. ช้างศึก ดี เอ็น เอ ช้างไทยลูกหลานปู่ย่าใจสู้ศรัทธาใครก็รู้นักสู้จากแดนไทย ฉันเชิญฟุตบอลมีแต่ก่อนมาวันนาศักดิ์ศรีมาตรฐานฟุตบอลไทยลือไกลในเอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ปีทองฟุตบอลไทยศักราชยุคใหม่ฟุตบอลไทยที่เป็นเวหัวใจศรัทธามาดามแป้งนักฟุตบอลลงแข่งหัวใจยุคใหม่ก้าวไกลในแพ้ชันชีอีเชียนชันแท็กติกเข้าขั้นสากลระเบิดไกลในผลงานมาตรฐานฟุตบอลไทย เฮราวันไกเฮเจ้ายุงเทพรักสันแดนสุรินทร์ถึงระดาข้ามประเทศโอลิมปิกลียงกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาราวันตัวของจริงมาถึงซิลวาเม็กซิที่ได้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าหมูฝีเท้าของขันนครสวรรค์เมืองมาดาไทยลอก็มายศกรบุรพาชุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แค่เล่นเรื่องธนกิจเชิงใจสักธรรมดาสักที่ไหนปรเมศละอองดีเพียรและสวัสดิ์ชัยวัฒนมาแต่นพลบุพาประชาศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังปลักเราเกรงยังไกลฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน